ป้า
ค่ะ
หนูถามอะไรหน่อยดิ
ได้จ้ะ
ทำไม ป้าถึงมาทำงานที่ Return Man อะ
อืม คือตอนนั้นเนี่ยป้าเนี่ยไปล้างแค้นที่พวก ที่มันฆ่าลูกคุณของป้านะแล้วคุณยอดเขาก็ไปช่วยป้า แล้วเขาก็ชวนมาทำงานด้วยกันน่ะเรื่องประมาณนี้แหละอืม
ฮะฮะเมื่อกี้เมื่อกี้หนูไม่ได้ยินเลยป้าขออีกทีนึงได้ไหม
ก็ ตอนนั้นเนี่ยป้าเนี่ยไปล้างแค้น ที่ที่มัน มันฆ่าลูกฆ่าผัวป้าแล้วคุณยอดเขาก็ไปช่วย เขาก็ชวนป้ามาทำงานด้วยกัน
อะ
เอออย่างนี้แหละ
ป้าเมื่อกี้หนูฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดีงั้นเอางี้หนูเปลี่ยนคำถามใหม่ <coughs> อะไรที่ทำให้ป้ายังทำงานอยู่ที่นี่คะ
อ๋อก็อืม
พี่แป๊บหนึ่งขอแป๊บเดียว
ก็เออคุณยอดเขาให้ชีวิตที่สองป้านั่นแหละอย่างนี้อืมประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ทุกคน สุกี้
อุ้ย สุกี้ ไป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 เร็วหนูพี่ไปสุกี้เร็วเร็วเดี๋ยวหมดไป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 
อืม ไป
ไปเออ
หิวมากเลยอ่ะ
Return Man ยอดรักนักทวงคืน ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลาสองทุ่มดูได้ที่วิวเท่านั้น
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ